สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ก็จะพามาชมยานพาหนะใหม่นะครับที่เป็นคันแรกเลยนะครับที่จะปล่อยมาในอัปเดตแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับกับรถถัง Pz S P W G P สองศูนย์สี่ F PaK นะครับก็ <coughs> ชื่อเต็มก็คงยาวเหยียดตามสไตล์เยอรมันนะฮะแต่คันนี้เป็นรถถังฝรั่งเศสนะครับจะเรียกว่ารถถังก็ไม่ได้เป็นรถล้อยางฝรั่งเศสนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันนะครับวันนี้เราจะพามาชมเครื่องจักรนะครับที่มีเรื่องราวน่าสนใจนั่นก็คือเป็นยานพาหนะของฝรั่งเศสนะครับที่ถูกยึดและดัดแปลงโดยเยอรมนีหลังจากนั้นก็ยึดกลับมาใช้โดยฝรั่งเศส <laughs> ยึดมายึดกลับไม่โกงนะครับก็โดนยึดไปแล้วไปดัดแปลงแล้วก็ไปยึดกลับมานะครับก็กลายเป็นของฝรั่งเศสนะครับก็คันนี้นะครับจะเป็นรถถังเบานะครับของฝรั่งเศสแรงสองนะก็ถ้าดูก็น่าจะประมาณสัก สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ ได้นะฮะสิ่งที่น่าสนใจก็คือปืน ห้าสิบ มิล แอล หกสิบ โอ้ยเดี๋ยวนะปืนคุ้นๆน่าจะอยู่ใน Panzer สองไหมตัวพรีเมียมของเยอรมันนะครับแล้วก็มี top speed ที่ค่อนข้างสูงนะครับของมองตัวที่ยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับเป็นรถล้อยางอันนี้ก็คงอ่ามีมีอยู่ในเกมอยู่นะผมจำชื่อไม่ได้มันเป็นปืนตัวปืน ห้าสิบ มิลเหมือนกันแต่เป็นปืนลำกล้องสั้นเป็นรถจิกรรมของเยอรมันนะครับเนี่ยเชสซีเดียวกันเลยนะฮะเปลี่ยนแค่ปืนนะแล้วก็มีความสามารถในการสอดแนมนะครับก็เป็นสเกลแล้วก็เกราะบางนะครับตามสไตล์มาพบกับแพนฮาร์ดรุ่นใหม่นะครับที่ทรงพลังของฝรั่งเศสกันนะครับรถรุ่นนี้นะครับถูกเยอรมันยึดไปและไปดัดแปลงใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับปืนตัวปืน แอล หกสิบ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับที่เป็นลำกล้องยาวนะครับผมและต่อมาก็ถูกฝรั่งเศสยึดกลับไปนะครับและนำไปโจมตีเยอรมนีแทนรถคันนี้นะครับใช้ชิ้นส่วนที่คุ้นเคยหลายคันนะครับแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับตัวไอ้ Pz S P W G อ่านี่นี่นี่ตัว เค ดับเบิลยู เค ตัวนี้ตัวนี้นี่นะฮะนี่ตัวนี้ที่ผมบอกนะครับตัวนี้เชสซีเดียวกันเลยนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับรุ่นนี้นะครับเปลี่ยนมาใช้ปืน ห้าสิบ มิลนะครับผมเป็นลำกล้องยาวนะครับซึ่งอ่าอ๋อเป็นปืนกับตัวพูม่านะครับเป็นปืนเดียวกันกับของพูม่าแล้วก็ใน Panzer สามอืมรุ่นหลังๆนะครับปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับมีความสามารถในการเจาะเกราะได้มากกว่า หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับและมีพลังระเบิดที่ดีนะครับจึงสามารถรับมือกับศัตรูส่วนใหญ่ได้จากด้านหน้านะครับก็โอ้เป็นปืน Panzer สามเลยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่แค่ สองจุดศูนย์ นะผมว่าน่าจะมากกว่านั้น อาจจะดีดีไม่ดีอาจจะเกือบเกือบ สี่จุดศูนย์ เลยนะครับ ดูจากความสามารถนะ น่าจะประมาณสัก สองจุดเจ็ด ไปจนถึง สามจุดเจ็ด ประมาณนี้ Battle Rating เขา ความคล่องตัวก็มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับ กับ top speed อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บนทางเรียบนะ แล้วก็ทำความเร็วบนออฟโรดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะครับผม แต่ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ความเร็วในการหมุนป้อมปืนก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างปานกลางนะครับ ไม่ได้หมุนเร็วอะไรกันนะครับ ถ้าถ้าใครเคยเล่นไอตัว เค ดับเบิลยู เค มาก่อนหน้านี้ก็อารมณ์คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะครับก็ไม่ได้มีเกราะหนาอะไรนะครับ ทั้งตัวก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็ไม่เพียงพอกับการต้านทานกับพวกปืนกลหนักนะครับผม หากพิจารณาในรูปแบบการเล่นแล้วนะครับ เจ้าตัว <laughs> ผมเรียกมันว่าแพ็คแล้วกัน <laughs> ชื่อมันยาวมากนะครับ ถือว่าเป็นรถถังเบาแบบฉบับ โดยอาศัยความเร็วนะครับ เพื่อเข้าถึงตำแหน่งนะครับ ที่ได้เปรียบนะครับ ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ แม้ว่าปืนโดยทั่วไปแล้วจะมีความสามารถเพียงพอนะครับ ที่จะต่อสู้กับศัตรูได้นะครับ แต่การยิงจากทางด้านข้างก็น่าเชื่อถือมากกว่านะครับผม และถ้าหากเราอยู่ตำแหน่งที่ดีเราก็จะมีความได้เปรียบมากกว่าในการโจมตีศัตรูนะครับผม เน้นเป็นการใช้ความคล่องตัวความเร็วนะครับ แล้วก็อำนาจในการยิงที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมสปอตให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้นะครับ ยานพาหนะที่น่าสนใจอีกหลายคันนะครับ จะเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ จะทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ ในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนะครับ จนกว่าจะถึงเวลานั้นโปรดติดตามข่าวสารของเรานะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยานพาหนะคันแรกนะครับที่จะมาในอัปเดตใหม่ครับ